ไม่กล้ามีรักใหม่ ถูกบอกเลิกไปมีคนอื่น บ้านอาร์ต พศุตม์ ควัก 10 ล้าน จากการขายไก่ทอดอยู่โสดเป็นเพื่อนพ่อแม่ เป็นอีกหนึ่งพระเอกกล้ามโตที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักและชื่นชอบในฝีมือการแสดงของเขาเป็นแน่ สำหรับพระเอกหนุ่มอาร์ต พศุตม์ ที่ยกให้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถ ที่ไม่ว่าจะได้รับบทบาทใดก็ตีบทแตกกระจุย นอกจากฝีมือการแสดงแล้ว หนุ่มคนนี้ยังถือได้ว่าเป็นพระเอกนักรักอีกด้วย เพราะอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า หนุ่มอาร์ตเคยเป็นอดีตหวานใจนางเอกหน้าหวานน้ำฝนพัชรินทร์ ที่ทั้งคู่ได้เลิกลากันไปด้วยเหตุผลที่ทำให้หนุ่มอาร์ตถึงกับหลั่งน้ำตาต่อหน้านักข่าวนับร้อย โดยหนุ่มอาร์ตเคยให้สัมภาษณ์ว่า แฟนผมที่มีในชีวิตจริงๆ ผมว่ามีไม่เกิน 7-8 คน ยอมรับว่ามีแฟนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เป็นคู่นอนนี่เยอะมาก ไม่ใช่แบบวันไหนนะ แต่พอคุยกันไปพอเจอช่วงว่างก็นัดเจอกัน อาจจะไม่ได้เป็นแฟน ส่วนใหญ่เราจะเป็นดอกไม้ริมทาง เขาเด็ดแล้วเขาก็ไป คือเราก็ตกลงกันแล้วว่าจะให้มากได้แค่ไหนระหว่างคู่นอนกับแฟน ซึ่งเขาก็เข้าใจกันว่าอยู่ในสถานะไหน แต่กับอดีตแฟนสาวที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับร้องไห้นั้น แม้จะเป็นเพียงอดีต แต่เชื่อว่าระหว่างที่ทั้งคู่นั้นคบกันต้องมีแต่ความสุข ตอนแรกผมก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาคบกัน แต่น้ำฝนเขาตัดสินใจว่าเลิก ผมก็เลิกเหมือนกัน ตอนแรกเราก็บอกเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ผมโดนมาตลอดครับ ผมตอบนักเลงบ้างไรบ้าง แต่ลองไปทบทวนดูครับ ผมไม่เคยไปว่าใคร ผมจะใช้เหตุผล บางทีผมมีน้อยใจนะว่าเราพูดไปเราไม่ได้ต้องการให้อย่ามาว่าเรา คุณว่าผมได้ ผมเป็นคนปกติ พี่ๆเรียกผมว่าไอ้อาร์ตก็ได้ ผมเป็นคนธรรมดา แค่มีหน้าที่ ทำหน้าที่แสดงคนในบทเท่านั้นเอง แต่การเลิกกับแฟนผมก็มีความรู้สึกเสียใจ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ได้หันมาเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคน จากหนุ่มฮอตมาดเจ้าชู้ ก็กลายเป็นหนุ่มติดพ่อแม่ รักครอบครัว แถมล่าสุดเจ้าตัวยังทุ่มเงินกว่า 10 ล้าน ซื้อบ้านใหม่ให้พ่อแม่ จากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน ไม่รู้ว่าจะใช่เรือนหอรอแฟนคนที่ 9 หรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าพระเอกหนุ่มคนนี้จะมีสาวๆคนใหม่มาดามหัวใจหรือไม่ ลุ้นกันต่อค่ะ